สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เฮ็ดแนวกินจ้ะมื้อนี้
สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง นี่
ได้ปลาดุกตัวหนึ่งจ้ะ
ได้ปลาดุกโตหนึ่งมาจากสระอโนดาต
นี่เราสิเฮ็ดต้มส้มกินเนาะแกงส้มกินจ้ะ
ต้มส้มปลาดุกพี่น้อง ต้มส้มต้มยำปลาดุกนี่มันปลาดุกปล่อยธรรมชาติเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็สิหากินของเพิ่นได้ เพราะว่ามันเป็นข้างล่างมันเป็นดินหมดเดะ เป็นบ่อดินนะพี่น้อง มันบ่แม่นบ่อผ้า ถ้าน้ำ น้ำนี่มันก็สิอาศัยเปิดใส่เอา มันสิบ่แม่นเป็นน้ำที่เราขังน้ำเน่า เป็นน้ำซึมได้พี่น้อง มันน้ำสิบ่เน่าอยู่นี่
เพราะว่าดินเราสูบเรา อั่น ปั่นน้ำบาดาลลง
แม่นครับ แม่น
เพิ่นก็บกอยู่แต่ว่าหั้นสิบ่บกเบิดแหมพี่น้อง เปิดใส่เทิงเป็ดเทิงไก่ได้กินนำกัน
เว้ยแซ่บเขาแล้ว
เทิงปลา
อื้อ พี่น้อง มื้อนี้ว่าสิต้มยำว่าซั้น ต้มยำตัวหนึ่งก็ โว้ย กินบ่หมดดอกสามคน มันบ่แม่นน้อยน้อยเดะ
นี่เครื่องต้มยำเราพี่น้อง มีบักเขือเทศ มีข่า มีตะไคร้จ้ะ ผักหอม โอ้ มีอันนี้นำตั่วหนิ
อืม สมุนไพรไทย
พี่น้องสมุนไพรข้างรั้ว ปลูกไว้ข้างรั้วริมรั้วเราจ้ะ อืม หม้อเดือดคักแล้วพี่น้องพู้นน่ะ
ครับพี่น้อง
อืม
เลนใส่ลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยไว้จักห้านาทีก่อน จั่งมา
จ้ะ
ปรุงกันอีกเที่ยหนึ่งครับ
ห้าสิบนาทีพู้นล่ะพี่น้อง ปลาตัวใหญ่คัก
ครับพี่น้อง มันได้แล้วครับผม
อืม
ที่เราต้องใช้เวลาโดนแหน่เด้อ ปลาดุกนี่มันสิ
ตัวใหญ่ <laughs>
ครับ มันแข็งไปเลยเด้อพี่น้อง ปลาแกงพี่น้อง
หอมห่วยๆอยู่ กินสมุนไพรพร้อม เป็นได
ได้แล้วครับ
อ่ะพี่น้อง พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันจ้า
มาเด้อครับผม เอฟซีทุกท่านครับผม
สวัสดีครับ มามากินข้าวกินน้ำกันครับวัน ลมแตกก็วือๆอยู่นี่
มื้อนี้กลับมาลมอีกเนาะมื้อวานบ่ลม
ลมคักลมแนวนี่ เป็นทางการแล้วนี่เขาหน้าหนาว
<laughs> เป็นทางการแล้วซั่นพ่อใหญ่
<laughs> นะเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เฮาทุกคนก็ได้แน่นก็มากินข้าวกินน้ำเด้อแม่ป้อนแม่ป้อนออกจากโรงพยาบาลแล้วแม่ป้อนก็ได้ ผ่านไปนะ เที่ยวเขาจะโรงพยาบาล
สุคนพ่อใหญ่ ปีนี้ ปีหน้าให้หายจากโรคจากภัยสุคนสุคนเด้อพี่น้อง ผู้ใดเป็นโรคเป็นภัยก็ได้ให้หายสุคนสุคนเนาะพ่อใหญ่เนาะ เทิงพ่อใหญ่ปอมเบิดปีเลยพี่น้องปีนี้
เป็นก็คักโลด จังอิ่ม
เป็นแล้วบ่เป็นอีกเนาะพ่อใหญ่
อืม มีผู้ใดอยากเป็นดอกพี่น้องเอ้ยแนวสิก็ได้มันก็ บัดว่าล่ะคนเฮา มันก็ต้องมีเป็นนั่นเป็นนี่ล่ะ หมูหมาเป็ดไก่คือกันล่ะ สิ่งที่มีชีวิตเป็นเบิด แต่เขาอยู่นางเป็นหลายครั้งดอก
เออ เขาเป็นโรคบักหลายเดะพี่น้องปีนี้ผู้บ่ทันเกี่ยวก็มีอยู่เพิ่นว่าจักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวพ่อใหญ่เอ้ยตาเหลือโตนเนาะ
เห็นบ่อยู่หน้าไอ้วัน
เออ ตาเหลือโตนเนาะเฮ็ดคักๆเทิงแล้งเทิงท่วมเทิงท่วมบัดนี้มาเป็นโรคอีก
อืมแล้วเขาจะเอิ้นว่าภัยธรรมชาติ
อืม
มันก็มีหลายอย่าง สิ่งที่สิเป็นไปได้เขาเป็นโรคเป็นภัยก็ได้ หนึ่งก็มาจากปุ๋ย สองก็มาจากพื้นดินบ่แห้งบ่ นั่นจักเที่ยคือหน้าซุมื้อนี่มันหมุนเวียนอยู่ตลอด
เฮ็ดบ่มีเวลาให้ อั่น ดินได้หายใจ แล้วแล้วเฮ็ดอีก แล้วแล้วเฮ็ดอีก
ถ้าเฮ็ดอยู่ปานนี้ก็บ่พอใช้หนี้ใช้สินอยู่พี่น้องเอ้ยก็สิว่ากันบ่ได้ดอก
อืม คนไทยก็ต้องดิ้นรนนำกันเบิด
มันเป็นก็แก้ไขไปซั่นละ
แหมคือแซ่บ มันเป็นแบบว่า อั่น มันเป็น บัดนี้มันมา อั่น เป็นลูกข้าวขึ้นทีหลังจั่งใดหนิ เดี๋ยวนี้ว่ากำลังพากันเขียวอึมครึมอยู่
<laughs>
จักสิได้เกี่ยวยามใดล่ะ
มื้อเช้าผู้ใดเกี่ยวลูกข้าว เออ เมื่อวานนี้พ่อใหญ่ฮวด
อืม ของมันบ่แม่นแก่แล้วติแม่ลืมเหลียวเบิ่ง
ก็รอ ให้มันเจียพุ่นแหล้วลูกเขาก็ได้
เพิ่นเกี่ยวเอาแล้วเด้อ เพิ่นเกี่ยวเอาแล้ว
ลูกเขานั่นน่ะ
อืม
เอารถเท่าคน
จักเพิ่น เพราะว่าบ่เห็นแล้ว
อืม เกี่ยวว่านสิได้นั่น
ลูกข้าวได้เม็ดข้าวดีกว่า
แม่น หนักเดะเนาะ หอยปอมเนาะ ฮวงน้อยมันหนักหย่อนหย่อนอยู่เดะ
บ่เชื่อมันเป็นซั่นเนาะ คุยวันเลย
บ่ได้หว่านดอก เพราะว่าบ่รู้ว่าสิได้บ่ได้นะ บัดมันพอ นั่นมาแล้วก็เลยไปแผ้วไว้
หนองถมยังมีเลยลูกข้าว <laughs> หลายอยู่เดะเนาะ <laughs>
เป็นใดมันก็ได้อยู่ล่ะ <coughs>
ข้าวตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็บ่ ส่ำแม่ส่ำหยังดอกบ่คำหยังก็ได้ แต่ว่าก็ถือว่าได้อยู่
สมัยแต่กี้ อีแม่ยังอยู่นี่ เลาพาไปจั่งซี้ล่ะ ไปหาหูดเอาลูกข้าวแหม เอามือหูดเอาเลย เกี่ยว หูดหูดใส่กะต่าใส่กะต่ายามมื้อแลงฟ้อนมาบ้าน หาเก็บฮวงข้าว
เพิ่นก็เอาหลายๆอยู่
ไปหาเก็บฮวงข้าวมันล่ะบัดนี้
แต่ว่าปีนี้คนสิแพงอยู่ดอก เพราะว่าข้าวมันบ่ได้ผล บัดนี้ได้รอเก็บลูกข้าวกินได้แม่นบ่ล่ะ
โอ้ยบ่แพงดอก
แต่กี้ อั่น คนเกี่ยวเอา บัดนี้นาเพิ่นผู้ส่ง
แต่คิดว่า
อั่น สงใดผู้ใดนาหลายเกี่ยวนำบ่ทันมันหักคอฮวงมันขาด ขาด
แต่เขาสิ เอารถไปปั่นไถเฮ็ดนาปังเลยแหล้วบ่เอาเด้อซุมื้อนี้
พ่อใหญ่ศักดิ์ พ่อใหญ่ฮวด ไอ้วัน เอาลูกข้าวแล้ว สามเจ้าแล้ว
อันนี้เพิ่นนั่น เพิ่นใส่ อั่น เพิ่นใส่ข้าวนาปรังแล้วเพิ่นเกี่ยวก่อน ก็เลยมาเข้าก่อน
อืม นั่นลูกเขาที่หลังดอก
อือ โอ้แซ่บ ต้มก็แซ่บหมกก็แซ่บ คืนหมกก็แซ่บ
คนฟังคนบ่รอเดะ คือ หลังปีใหม่นี่มันหาเฮ็ดโลดต่อไปผู้เฮ็ดก่อนก็เฮ็ด
เพิ่นก็สิรอเบิ่งว่าคันมันหนาวบ่หนาวนี่คันบ่หนาวเพิ่นก็สิเฮ็ดเลย
ปกติแล้วส่ำนี้เฮ็ดได้อะ บ่ถือว่าหนาว
ปีนี้ข้าวเราอยากมีเม็ดดำดำอันนี้มันสิเป็นต้นสะหนอไปเลย
ดอกหญ้า
อืมหมากหญ้า คันดอกสิบ่เป็นดำดำมันออกมา อันมันนี่มันซาวบ่ขึ้นเลย
มันก็ มันก็มีคุนาอยู่เดะดอก ดอกหญ้า แต่ว่า บ้านพี่ละไมเพิ่นเฮ็ดเทื่อเดียว เพิ่นส่วนมากเขาเจ้าเฮ็ดนาเทื่อเดียวแถวนั้น
อืม
แต่ว่านาแต่ละคนมันมีหลาย มีหลาย
เจ้าบ่เฮ็ดนาปังดอก
ที่ใหญ่ ที่หลายนะ
มาซั้น เฮ็ดก่อนหมู่ก็บ่ดีดอก
นาจั่งซั้นดอกหญ้าบ่ค่อยมีเดะเนาะ ถ้าเฮ็ดปีเดียวเนาะ
แม่น
ปีละเที่ย
เพราะว่าหน้าแล้งหญ้ามันจะเกิดเต็มที่แล้วแหม
อีกอย่างหนึ่งเขาเจ้าปล่อยวัวควายเลี้ยงนำทุ่งนาเลยแหม
อืม
นับแต่มื้อเป็นโรคหลายแล้วเขา เฮ็ดนาปังเท่าใดหั้งเป็นล่ะ
แต่เก่ามันสิเป็นนาปรังเดะนาปีสิบ่ค่อยเป็นเดะปีนี้เป็นนาปี นาปรังมันสิเป็นนาปีนาปีบ่พ่อใหญ่ว่า
เป็น ก่อนหมู่ก็บ่ดีอีกละ คันผู้ใดเฮ็ดก่อนหมู่ก็ คนผู้นั้นนี่ บ่ต้องไปไสมาไสไปนอนเฝ้านา ถ้าไล่นก นี่นก
อันน่ะเราบ่มีเวลาไปเฝ้าบัด
กินแล้วก็ขึ้นมาต้นไม้มาย่อยก่อน ย่อยเสร็จก็ลงไปเอาใหม่
อืม
<chuckles>
กินอยู่หมดมื้อแหล้ว
อยู่เทิงต้นไม้เต็มบักหลาย
อือเป็นซั้นล่ะนก
อันวางใดก็พ่อใหญ่มันขึ้นต้นไม้หยับไปหยับไปว่าติมันร้อน ผู้ใดน้อไปงานก่อสร้างมายามมื้อแลง รถมาจอดอยู่ไฟแดง นกมันขึ้นอยู่นำสายไฟน่ะมันแหยก
กรุงเทพก็หลายเพราะกรุงเทพเด้อเขาเจ้าออกข่าวจนว่าจับกันเนาะ ย้ายเรากัน อายุสูงอายุแล้วล่ะเรากันเอาเขาให้นกกินเนาะ บ้านใกล้เคียงแล้ว
นก
บ่แม่นนกตัวนึงตัวเดียวบ้านนี่
นกพิราบ
มันขี้เหม็นเลยพ่อใหญ่นกพิราบ
กินแล้วมันฉี่ใส่เสื้อผ้าเขาเจ้าตากไว้
อับ
อืม
เดือดร้อนอยู่ที่นกนี่ก็ได้ เขาเจ้าอนุรักษ์นกอยู่ดอกเขาเจ้าคือบ่ไปเลี้ยงหมดบุนี่ นกพิราบก็ได้
<chuckles>
เลี้ยงบ่ไหวพ่อใหญ่
อืม
หลายเกิน
เราจะมาปิ้งกินเบิ่นแพงซะ ว่าเอาไปเลี้ยงหมดเบิดเนี่ย ชาวบ้านเดือดร้อนเอาเด้อ บ่ว่าแต่ชาวบ้านชาวกรุงเทพหมู่นั่นล่ะ
บ้านดอนดู่นี่มีทุกสายพันธุ์พี่น้องอยู่นี่
โอ้ย
ถ้าอ้ายสมรักเลาคือบ่เฮ็ดให้ผู้อื่นเดือดร้อนพ่อใหญ่
เอาไว้
ผมหลังบ่นอนอยู่วัดเนาะ
<laughs>
ผมหลักนอนอยู่ป่าอยู่ดงหมู่นี่
เลาไปช่วยคนเดะเลาหากิน อั่น
อืม
หอยเบิดเนาะ
ผมหลักจังเป็นตาอนุรักษ์
ดีเดะ ตอนไป
ผมบ่นอนนำ วัดนำว่านี่นี่นอนนำวัด น้ำมันเช้าจับสังกะสีจับเฮียนคนเต็มอยู่บัดนี้
นกพิราบสิเป็นหัวหน้าแก๊งกินข้าว
อืม
นกจิบนกจอกนกไอ้กระจาบ เป็นลูกน้องเพิ่น
อืม นกจอกก็หลายคือกัน
เออ นาข้างวัดน่ะโดนหมดบ่นั่นน่ะแถวนั้น
ไหน นาเรา
ไก่แท้ๆมันก็บ่กิน
แต่กี้พ่อใหญ่ปอมว่ามันมีต้นขาม ไปตัดต้นขามออก คักคักบัดนี้ พอต้นขามเป็นพุ่มบัดนี้ <laughs>
หม้องลี้มันเลย
อืม แต่กี้เป็นง่า บัดนี้เป็นพุ่มบัดนี้ เอาพ่อใหญ่เรา
มัน แต่น้ำก็ใช้บ่ได้ดอกเด้อ
แม่นแม่น
กินบ่ได้
สมัยนี้
น้ำฝนเพิ่นบ่ให้กินเดะ
ขี้นกขี้เทิงหลังคาห้ามไปกินน้ำเด้อพี่น้อง
แต่กี้กิน แม่กินน้ำใดก็บ่คือกินน้ำฝนแหม โอ่งแดง แต่ว่าได้เอาโอ่งแอน แดงหนีจั่งได้เซากิน
ว่าสกปรกคักแล้ว
สมัยคุมื้อนี้เด็กน้อยยิงหนังกะติ๊กบ่เป็นเนาะ แล้วมันแต่กี้มันหายิงนกเล่นบ่ล่ะ หายิงนกมาปิ้งกินอยู่อะ
อ้าวครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ลมวิวแล้วบาดน่ะ ลมอีหลีละบ่ลมเล่นละบาดน่ะ ยามคืนมันอยากเงียบอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นขึ้นเด้เพิ่นขึ้นเทิงยามคืน เขาเจ้าว่าประมาณห้าร้อยเมตรหมดเลยอย่างต่ำมันอยู่
อืม
ห้าร้อยเมตรก็บ่แม่น
ครึ่งกิโล
บ่แม่นนั่นปานใดเดะลมมันไปยั่งอยู่มันสิขึ้นไปหลายกว่านั้นอีก แต่เบิ่งเสียงเฮานี่มันจักเม็ดนั่นล่ะเสียกที่เฮาย้อนวาวนี่ พุ่นล่ะมันสิขึ้นไปจั่งซั้นล่ะ ประมาณ สองสาม โมงเช้าจั่งสิจั่งสิลงมาจั่งซี้ล่ะนี่
อืม
เพราะว่าเฮาแล่นว่าย่ำเช้าย่ำซี่นี่ มันสิบ่คงที่คือย่ำคืน แล้วบ่เจิดหน้าเจิดหลังถอยหน้าถอยหลังล่ะพวกบ่าวนี่แต่ย่ำคืนสินิ่ง คือลมมันขึ้นไปเป็นก้อนเลย อ้าวครับนี่เขาจะน้ำยิ้มแล้วเฮาก็ ลาพี่ลาน้องไปเฮ็ดอันใดอันใดตอนใดก็จังก็จังว่ากันเด้อครับสำหรับวันนี้ผมก็ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ